โอ้ไหนดูสิ
โอ้ ของใครเนี่ย
เอาหนู
โอ้ออมสิน
ของใคร
เอาหนู
ของเยตาด้วยออมสินอะไร
พอแค่นั้นแหละ
ใส่เบิ้ง
กระปุกอะไรแบบนั้น กระปุกขนมปัง ไม่คือเลยนะ
โอ้กระปุกออมเงิน
เอาไว้เขานี่มีบ้านเขานี่
ไง
กินมันแหละมือ
กระดาษจักบาทยี่สิบห้าสิบ
พอลลี่โรซี่
สามสิบ อืม
โรซี่พอลลี่
มันมีแบบว่ายี่สิบสามสิบสี่สิบอย่างสี่นะ
จ้า
เฮาออมวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามจังสี่นะ
จ้า
สิบเก้าบาท อันนี้ปิดรู
แล้ว
อายุไอโซเจอันนี้ อันนี้รีรีกับบ้าน
พอลลี่
อันนี้รูปปิดกับบ้านเจ็ดบ้าน
พอลลี่โรซี่ แนนนี่
ลีลี่
ลิลี่ รูปิด
รูปปิด
ปิดรูไอ้อันนั้นรูปิด
นู่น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 
นู่นนู่นเล่น
รู้รู้ปิดไอ้เนี่ย
เออปิดรู
นั่นเลยอุ้ยดอกตังเฮิบตังโนสีบายหนูฮีโกดไอ้เงยตามอู้หองเธอแบบของเราไอ้เวลาหอ
เย่ลังด้านหน้าด้านในไม่กันนะกดคลิปเองล่ะ
เย็นนาตบัดตะกวนกล่องมันกล่อง
เอาอะไรกินเอง
คนมันสวยไง
ดูดิ
หน้าหน้าเราได้กล่องปลาปลาหนังงาม
ไม่บอก หน้ายังไงก็สวยหมดดูดิหน้ายังไง
เออหนาไม่ฟงไม่ฝ่านะ บัดบัดอยู่ในโทรศัพท์โฟลี่เด้
หน้ายังไงก็สวยหมด
แล้วเราว่า อ่าอ่าว่างนั่นแหละเก่งมาก
เอ้ยนี่เก่งมากโชว์กล้องโชว์กล้องนี่โอ้โหเก่ง
เห็นไหมเก่ง
หีโกนไอ้กวนเนี่ยเนี่ยให้เปียกเรื่องไว้แน่นๆนะมาเน่แน่แน่มีเอาสีส้มจังโจกหลัง
มาก อ้ามอ้าม
ใส่รองเท้ามาใส่ มาใส่รองเท้า
อ้าม
เอาไงเนี่ยเอ้ย หาหาแล้วอีหิงเนี่ยจกหาหมดละข้างเนาะแจ๊
มาใส่เกิบ
โอ้
อ่ะพอลลี่กินโชว์เร็วๆๆพอลลี่พอลลี่พอลลี่เอ็มหมดแล้วป้อนพอลลี่หน่อยสิพอลลี่หมดแล้วอ่ะปากเอาพอลลี่พอลลี่
หีพอลีมอด
นี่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 
หน่วย
น้องพอลลี่
พอลลี่เร็วๆพอลลี่โชว์โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
พอลลี่ ลูกปิดปิดลูก
นี่ไงเอาเร็วเลยโชว์กล้องอ้ามเร็วๆติล่ะ
อะไรเร็วๆโชว์กล้องอะไรเร็ว อาหารหันหันอาอาปากอาปากยายจะโชว์อ้า
นี่ล่ะ อ๋อเร็วลูซี่เอาก่อน เอ้ยนั่นลูซี่จะเอาแล้ว
มือเก่งให้น้อง
อ๋อ
ลูซี่
กินนมให้น้องกินนมให้น้องให้น้องกินนมให้น้องกินน้ำ
เสียใส่
นะกัดติเนี่ยเองหน้าบ้านไอ้หนูโดนบ้านไอ้มุลกเต้นหน่อย
เอ็นเด็กไหม
อ่า
ยิงได้ยิงได้ยิงเลย
แน่ที่เนี่ยลึกบัดเจียงเอ้ย
อยู่เก้า
อะไรเร็วเร็วยายตาจะแยกละ
อยู่เก้าเร็วเร็วเร็วยายตาหิวแล้วนะอ้าวก็
อีโอ้ยโกนไอ้ลามีกระบ
อืม
เรียมจะใกล้บอกปลากระป๋องหอ
อ้าวเอามามามา
เออเบียมใจนะไม่ใช่
หักก็ไม่ใช่หักก็ไม่ใช่
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วอ้ามเอาปากเร็ว เต้นแล้วเต้นดิ่ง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  ดิ้งดิ้ง
ของสุดท้าย
เอ้ยเดี๋ยว
อ้าม
อะไรอะไรอะไร
เอาเร็วเร็วเร็วนี่โชว์กล้องเร็วเร็วเร็วเอาปาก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 
ยายตายายตา
เอาปาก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 อีเอาปากเร็ว
ยายตายายตา
ยายตา
จ้า
อีตตลาดเฮ้ยยายเอ้ยได้ยินติงไอ้เต้ยาย
อยู่นี่
ใครมาลูกพอลล่านี่คะลูกพอลล่า
เอ๊ะติงนุ่มตุกตรอเนียงแต่ติงนุ่มตุกตรอยตรอย
ลูกพอลล่าลูกพอลล่า
ที่อยู
ลูกพอลล่าช่วยไหมช่วยไหม
่ หายอยู่ไอ้วายวายแมวเมียว
ช่วยไหม
หมูแดงแน่นแน่น
เอามือเด้งเอามือเด้ง
แน่นแน่น
โอ้
หมูแดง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 
อีน่าน่ะเก่ง เก่งแต่ปากซื่อๆเลย
อือฮึ